ลุย
เฮ้ยเราลงที่เดียวกันได้ไหมหมายถึงว่าชนแต่ก็มาลงบ้านเรานะ
ตรงรถหนูถ้าจะลงนะ
แนวผ้าดำก็ได้
บ้านเราอ่ะบ้านเราอ่ะ
อย่าคนเอาจนตัวเองไม่รอดนะเรา save ตัวเองด้วยนะเวลาชน
เพื่อนเยอะๆนะ
กลัวนะโอเคนะ
เขาจะบัฟเราปะ
เพื่อนนะ เราไม่ต้องคอในวอลเยอะนะ เดี๋ยวปืนเขาไม่ได้ยิน
ไปตรงกลางตรงกลางศูนย์
แอบอยู่นะตรงเสาแดง
คอยเป็นตาหลังให้ปืนหน่อยนะ
ถ้าจะลงมาลงฝั่งบ้านเรานะ ฝั่งฝั่งฝั่งที่เราจอดเมื่อกี้นะ
รถกาก
เขามีรถแอบอยู่ประมาณ
ไม่เห็นมีใครบัฟเลย อาจจะหรือว่าในไฟต้องรอในไฟปะ
รถกูครึ่งหลอดขอย้
ลาสีดำทั้งสอง
เขาโฟกัสคันจูดี้
ปืนให้หน่อยได้ปะคันปืนหน่อย
กูยังไม่ทราบเลยว่า
ทำคนไทย
เล่นขอบวงเยอะนะ
เอาถึกเนาะคันเนี้ย
ถึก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 
ถึกมากอ่ะ
คิดว่าจะมีการด่ากันไหม
ด่า
ำ
เละ
ว่าน่าจะมี
คิดว่าเขาหรือเราด่าก่อน
เรา
น่าจะเรา
ว่าเราน่าจะเปิดก่อน
เอาสักคันเลยใครวาง อี พี อะมึงมึงมึงเลือกเลย
แต่แต่ถ้าหลังจากอันนี้ก็น่าจะมี
ตุ้มตุ้มตำตำตุ้มตุ้มตำต
คันแอบอยู่สองรถควันกูตุ๋ยนะมึงรถควันกูตุ๋ย
รอมาชูเพื่อนไง เราต้องแบบว่าถ้าเกิดเรากักศพเราต้องอย่ากักติดรถอ่ะ
อันพี่จูดี้จะพังแล้วนะทุกคน
ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยรถฉันตุ๋ยรถฉันตุ๋ยรถฉันตุ๋ย
มึงต้องวาง อี พี ไว้
ไปอยู่แถวนั้นได้ปะแถวสี่แยกอ่ะ
อย่างนั้น
ได้
เนี่ยเพิ่งลงนะ
รถกูหังนะเพื่อน
โอ้โหได้ยินไหมล่ะลั่นไหมล่ะ
ำลั่นจัดอ่ะ
เยอะนะเดี๋ยวโดนรถ
ลั่น
เอียแล้วปักเอียพีแล้วปักเอียพีแล้ว
พี่จูเอ้ยพี่
แล้วกูปักแล้ว
เฮ้ยพี่จูดี้พังแล้ว
เขาลงเยอะ
ไอจูดี้ไอจีนมึงอย่าเพิ่งลงรถนะ
กูต้องลงก่อนเพราะว่ามันไม่มีคนไป
มารอไฟกลางมาไฟกลางมาไฟกลาง
ยิงมันได้ปะ
ยิงคนตัวหลุดหน่อยสามคนอะ
พี่ดิ้งระวัง
กักศพเนินนะ
มาลงเนินมาตรงนั้นนะ
เนินเนินขวา
ระวังเขาลงนะเขาลงนะ
ไปเพื่อนไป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 
เอ้ยเล่นเหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อมเล่นเหมือนซ้อม
ตรงนี้
ไอ้มั่วนะ
โอ๊ยโดนระเบิด
โหโดนระเบิดกันหมดเลย
ไหวไหวไหว
เฮ้ยกูตายเพื่อนกูตาย ดึงหน่อยดิทำไมไม่ดึงกูเลยอ่ะ
บ้านอยู่ในหาหน่อยดิ
ฮะเมื่อกี้เดินผ่านเพื่อนมาเยอะมากไม่มีใครดึงกูเลยเหรอถามจริงเหอะ
โอ้ยโดนกดไอ้เหี้ย
มึงมาเพื่อนหน่อยพี่จีอย่าเพิ่งซ้ำมาเพื่อนก่อนกูไม่ถึง
สวยพี่ชี้สวย
เฮ้ยปืนปืนมาหลังบ้าน
กูโดนกดอยู่หลังบ้านเขา
เปลี่ยนมีดก่อน
รวมรวมรวมหน่อยรวมหน่อยรวมหน่อย
เปลี่ยนมีดก่อนดันปืน
สวยพี่ชี้สวย
กูตายนะ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายข้างรถสีขาว
แก๊งอย่างกากเลยเฮียแก๊งอย่างกากเลยเฮียตายห่าดิเฮียควายกาก
มันไอ้มันมันอุ้มศพเพื่อนเราไปบ้านเราอ่ะคว้าเพื่อนหน่อย
แก๊งอย่างกาก
กากมากเพื่อนเราอยู่กลางไฟโดนหิ้วไปอยู่เพื่อนเราอยู่กลางไฟตรงรถสีน้ำเงิน
มาขอถวยคนผิดช่วยหน่อย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนไม้มึงปืนมันใกล้หมดแล้วปืน
อย่าไปหนึ่งแพ้เอ้ยเอาวิ่งโดนเสียไม่ช่วยตัวนี้ตี
ฟอร์มควยอะไรเหี้ยกาก
ตัวนี้ตีเมื่อกี้ไม่งั้นตัวนี้โดนบุก
อีกไม้หน่อย
ขนศพทำศพ
มาตายต่อปืนมาตายต่อ
เอาศพดีๆเอาศพกองกันเอาศพกองกันเอาศพกองกันดีๆใครไม่ทำอะไรเอาศพออกไปทางซ้ายดิเอาศพออกไปตรง
เด็กหลังบ้านหน่อย
โทษครับกดผิด
มันเก็บหน่อยหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบหน่อย มีคนอยู่นะ
เอาดิไอ้เหี้ยมันลั่นใส่เพื่อนอ่ะไอ้เหี้ยตัวหลังบ้านอ่ะ
เขาอยู่กับแฟนแฟน
กากมากมันกากมากเอาศพบอก
วางเลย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 แพทวางเลย
บอกหน่อยลูกสบอกลูก
มึงบัฟน้องมึงบัฟน้องก่อนไอ้แก๊งกะไอ้เหี้ยแก๊งกะ
ไอ้ไอ้ไอ้สีแดงๆน่ะตบมาตรงสีแดงๆให้หมดเลย
โอเคโอเค เลี้ยงมันเลี้ยงมันไอ้หัวฟ้าเลี้ยงมันดูไอ้เหี้ยนี่ดิ
มึงเล่นได้แค่นี้ก็เดี๋ยวไว้
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ตายดิ
โอ้ยยังไม่ได้สักคิวเลย
กากเลยเฮีย
เคแล้วเอาศพเข้ามา
ยังไม่ได้สักคิวเลย
คุยอะไรอีควายขยะไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรวบเดี๋ยวรวบเอาศพหน่อย
เพื่อนเราลั่นกระดาษเลยอ่ะ
มาด่าปีมาด่าปีตรงนี้
เฮ้ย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 
มีน้อง
เขาเล่นกี่คนเนี่ย
เพื่อนเราชนแล้วนะ
เสียงใคร
เสียงใครวะ
เสียงพี่จูดิเสียงพี่จูดินึกว่าเสียงไอ้แม่เสียงพี่จูดิ
เออมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะอยากฟัง
อยากลอง
ไหนวะอยากฟัง
เขามาชนไม่กี่คันเองปะ
ไอเชอรินดอแคสนะ
ฮะปืนชิบหายแล้วปืน
สายแล้วเป็นควยเลยอ่ะเป็นควยเลย
อะไรเป็น
อ้าวแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้กากมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นอะไรแล้วมึงเป็นอะไรมึงไอ้เหี้ยกูบอกคนไอ้ควาย
เป็นเหี้ยอะไรมึงพูดดิ
มึงอะเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้กากลวก
ระบบออโต้
กำลังไปกำลังไปกำลังไปรถมันไหลรถมันไหล
แคทหน่อยวนไปเอาแคทหน่อย
โอเคสวย
ไมเนอร์แล้วชุบพี่ไมเนอร์แล้ว
สวยสวย
เวลาเพื่อนซ้ำอย่างไร
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายโง่
ตัวโง่เลยมึงไงควายแล้วไม่รู้โดนไหม
มึงไปเล่นตรงกลาง
ชุบใครชุบใครน้องปิ่นชุบใคร
จุ่มอ่ะมีเพื่อน
โดนยิงโดนยิง
พื้นจาก
ชุบอยู่ชุบอยู่
แคนแล้วชุบแคนแล้วชุบแคนแล้ว
ไอ้เจมส์โยนระเบิดดิกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
หลังบ้าน
เอาเอาศพเอาศพไว้ตรง
หลังบ้าน
เราไหวเลย
เราไหวเราไหวเลยมาหลังบ้าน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 สองตัวสองตัวหลังบ้าน
เชอรี่เราอ้อมก่อนเชอเชอรี่เชอรี่เชอรี่เอา
พี่เอาศพไปไว้ข้างในได้ไหม
มึงเห็นไหมข้างหลัง
เอาศพไปไว้ข้างในเออเขามาก็เปลี่ยนที่ดี
กำลังไปกำลังไปข้างหลังกำลังไป
ข้างในอ่ะข้างในข้างในขวามือมามาไว้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงรถขาวว่าเอามาไว้ข้างในศพอ่ะ
จะชนะแล้วนะ
ทำเพื่อนอยู่นะรอบ
โดนแน่กะ
พี่ดิ้งยิงเลยผู้หญิง
นี่ไง
ควาย
ดีๆดูเพื่อนดีๆเพื่อนวิ่งวิ่งอ่อนไออ่อน
ทะลุมานะมาทะลุมานะ
ไปส่งบ้านเขาได้นะ
ตรงเนี้ย
ข้างหลังพี่รู้พี่รู้หลัง
ไปกับศพบ้านเขาไปกับศพบ้านเขา
บอกหน่อยที่ร้านน่ะมึงโอ้โหจะเล่นกันอย่างเดียวเลยดิ
ออกหน่อย
โอ้โหเจ๋งกันเลยดิ
ศพมาบ้านเขา
เพื่อนชุบอยู่ไหน
ศพอ่ะทำไม
ไปพี่จะไปพี่จะ
วัดอยู่อ่ะ
ไม่ไหวไอ้กากไอ้ตัวชุบทำอะไรไอ้กากไอ้กากไอ้ตัวชุบไอ้กากไอ้กาก
ดูด้านหลังได้
ควายเหี้ยแบบนั้น
เธอศพมากลาง อี พี เลยเธอศพมากลาง อี พี เลยเธอศพมากลาง อี พี หลังบ้าน
โรยตัวชุบไอ้ตัวชุบมึงฟอร์มเฟี้ยวเหรอมึงฟอร์มเฟี้ยวเหรอไอ้ตัวชุบพระไอ้กาก
เฮ้ยเขาดันมาคนนึงนะ
มึงมากลางไฟเหลือคนนึงเอาไม้บล็อกบล็อกมัน
ข้างหลังข้างหลัง
ทำเหี้ยอะไรมึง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 ไอ้กากไอ้กากไอ้กากมึงทำเหี้ยอะไรไอ้กาก
อย่าเลยอย่าเลยโง่ไอ้ควายโง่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 
บี้ไม่เลิศเลยว่ะไม่พูดไม่ด่าไม่อะไร
ตอนแรกจะไม่ละ ตอนแรกจะไม่แล้วนะ ตอนแรกหนูเล่นแบบ soft มากเลย ตอนแรกหนู soft มาก
ฟ้ามันตัวด่าพี่ชาหัวฟ้า
ตอนแรกจะไม่แล้วนะ
ตัวไหนอีตัวไหนมึงไปด่ามันแกทำอะไรอ่ะ
ชุบจูดี้หน่อย
เอามีดยัดไปเลยยัดยัด
ยัดหน่อยยัดมันหน่อยครับ ยัดมันหน่อยครับ
มีคนดันมาอีกคนนึง มีคนดันมาอีกคนนึง
หมาปะมึงโกรธเหรอมึงโกรธเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ต่อให้
รีบเข้าจังอ่ะ
มึงรถเราอ่ะระบบ auto เวอร์
ข้างล่างนะ
ระบบ auto จริงเมื่อกี้อะ
โคตรห่า
ขู่เกือบดับอะเมื่อกี้
ระบบ auto เวอร์
หนูหนูหนูรถหนู
ไม่แต่ตอนแรกทอนไม่ด่าเรา
ไม่ตอนแรกกูจะ soft แล้ว ตอนแรกวันนี้กูจะ soft เจ็บ
โถ
save เสียงแล้วตอนแรกอ่ะ
เออ
กระจกสะท้อน
save เสียงเหมือนกัน
กูโดนบัมแล้วนะกูบอมบัมแล้ว
โดนเหี้ยอะไรสัตว์
วางวาง
มึงมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย
โดนมึงไหวปะเนี่ย
มันวาง
กูชอบ
คนไอ้เหี้ยเดินคนแรก
กูชอบ
ทะลุไปด่าดิ
ทะลุไปด่าครับทะลุไปเลยทะลุไปเลย
ไปหมด
เป็นควยอะไรตามกูมาดิตามกูมา
ไม่ถึงหลังบ้านเขาเลยนะอีแคทอยู่
ไม่ตายเด้อไม่ตายไม่ตาย ไอเอาผ้าขาวมานี่ดิ เอาผ้าขาวมานี่ดิ
เห็นเห็นเห็น
ไอเอาผ้าขาวมา ไอเอาผ้าขาว
แพ้ควายกากไอ้เหี้ยแพ้ควายกากอะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเมื่อโคตรกระจอกเลยตัวจุ๊บเมื่อโคตรกระจอกเลยตัวจุ๊บควยอะไรตัวจุ๊บอีตัวจุ๊บโคตรกากเลยตัวจุ๊บ
อะไรมีแต่เสียงไอ้เหี้ยมีแต่เสียงไอ้ควาย
นี่มีแต่เสียงเหี้ยอะไรมึงชนะกูยังมึงชนะกูยังสไลด์โดนเปล่าสไลด์โดนเปล่าสไลด์โดนเปล่าไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแพ้ผู้หญิงแพ้แพ้ผู้หญิงแพ้ผู้หญิงแพ้
แพ้แพ้แพ้ขี้แพ้ขี้แพ้ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้ควาย
ไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้ควายไอ้ควายแพ้ผู้หญิงกี่ชาติก็แพ้ไอ้ควายกี่ชาติก็แพ้ไอ้เหี้ยก็เก่ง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 ก็ตายไปดิไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแต่กูควายไม่ดูสภาพเลย
ไอ้ปากฉลาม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 
ยิงนี้ยิงนี้
ไอ้ปากฉลาม
กูพาวี่มีแค่กูพาวี่
เฮ้ยเฮ้ยโดนปืนโดนปืนเปลี่ยนไม้ซ้ำกูโดนปืนเปลี่ยนไม้ซ้ำสวยโดนเพื่อนกูดิไอ้ควาย
ทิ้งทิ้งแล้วดันขึ้นไปทิ้งแล้วดันขึ้นไป
ไอ้กากไอ้กากโดนเพื่อนตีตายเหี้ย
ต้นนั้นขึ้นมานะเพื่อนโดนกักนะ
เฮ้ยกูตาย
โคตรกากเลย ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
น้องอย่าเว้าไหล
ไอ้ควาย
เพื่อนเองตายแล้วน้องอย่าเว้าไหล
ไอ้อะไรเพื่อนกูตายกูก็ชุบขึ้นมาได้ ไอ้มีคนชุบมาไอ้ควาย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตาย
มันควายเหี้ยเบื่อไอ้เหี้ยโง่
กูยังไม่ตายกูทำกูเด็ก ทำดิทำดิทำดิอ่ะ ไม่ตาย
ไอ้ควายไม่เป็นไร ทำไมอ่ะ
โอ้ยไอ้จูดี้ไอ้จูดี้เสียงตัด ไอ้จูดี้เสียงตัด
ปล่อยไปเลย
ตายนะไม่ตายนะ
เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวมึงก็ตายไอ้ควาย เดี๋ยวมึงก็ตาย เอ้า เอ้าไม่ปากดีแล้วอ่ะ
กี่แล้วก็ได้เพราะเพื่อน
ไม่ปากดีแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีคนชุบไอ้ควายเสียดายที่หัวเหลืองมันโก้โง่เหมือนควายเหี้ยไอ้กระจอก
เอาตรงๆนะ วันนี้ชอบไอ้จูดี้ที่สุด
มึงไม่โกนโง่เลยเหี้ย
ระดับเพื่อนเหี้ย
ขออนุญาตเอาตีนเหยียบหน้าเลยนะขออนุญาตเอาตีนเหยียบหน้าเลยนะไอ้เหี้ยแม่ผู้หญิงไอ้เหี้ยแม่ผู้หญิงไอ้เหี้ยแม่ผู้หญิงไอ้ควายแก๊งกระจอกไอ้สัตว์โง่
ขนาดนี้วะไม่มี
แก๊งอะไรไม่ไม่ได้เลยแก๊งอะไร
เด็ดจริงป่ะ
แทนที่จะดันขึ้นมาชูพี่โง่
ตำรวจมานะ
มาดันขึ้นมามันปักแล้วดันขึ้นไปดันไปอีก ดันไปอีกแค่อยู่คนเดียวมึง ยิงหน่อยยิงหน่อย ไอ้เฮียโดนแคทดิโดนแคทดิเนี่ยเขาเรียก เอ็ม วี พี ของจริงไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมันต้องอย่างนี้ไอ้เฮียตีตีสองตัว
ไอ้ไอ้ไอ้ไข่ ไอ้สกอร์ไข่
โคตรกากเลยควายตีสองตัวบอก
มึงตายแล้วเหรออีเหี้ยควาย
เป็นมาล้มสองเป็นมาล้มสอง
โง่
เล่นได้อยู่ดึงศพมา
ตีสองตัวบอกลั่นลั่นเฮียอะไรควายโคตรกากไอ้เฮีย
ล้มสองเดี๋ยวเธอยิงกลางไฟให้นะพี่ดิ้ง
กลางล้มเป็นกลางล้มซ้ำซ้ำได้ป่ะ
เจอเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเจอเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
เธอยิงปืนขวาปืนขวาล้ม
ปิดหน่อยปิดหน่อยเป็นเมาปิดหน่อยอย่าโดนปิดอย่าโดนปิดอย่าโดนปิด
ฉัน
แก้แก้แก้ปืนให้หน่อยค่ะ
กูมาคนเดียวนะทำเหี้ยอะไรก็ได้ปะ
ตีไปสองตีไปสองตัวแม่งบอกลั่นลั่นเฮียอะไร
ปืนกลางล้ม
ไอ้สัตว์
เอาศพไปแทนหน่อยเอาศพไปแทนหน่อยเอาศพไปแทนหน่อย
เยอะๆร้องเยอะๆไอ้กาก
ไม่ปากดีแล้วเหรอมึงไม่ปากดีแล้วเหรอ
จะหมดอีกแล้ว
ไม่ปากดีเหรอ
อยากแพ้
ลั่นดิลั่นดิลั่นดิ
จบ
เออลั่นดิลั่นดิลั่นดิ
จบดิ
ลั่นดิ
จบดิจบดิจบดิ
ชุบอยู่ครับชุบอยู่เห็นไหมเนี่ยชุบอยู่เนี่ย
โคตรกากเลยเฮีย ชุบตาชุบตาชุบแพ้ก็แพ้
ชุบอยู่ชุบอยู่ได้ยินไหมชุบอยู่ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
ทำเฮียมึงทำเฮียมึงทำเฮียอะไรมึงทำเฮีย
ขอโทษได้ไหม น้องหัวเหลืองของพี่ไปไหนเนี่ย
เพื่อนน้อง
ใครน้องมึงไอ้เหี้ยขยะ
คนละสิบหัวขนู
ใครน้องมึง
ไกลไกลไกลไอ้เหี้ยไม่ช่วยเพื่อนกันเลยสัตว์ BBB
ใครน้องมึง
เหี้ยนี่ตัวฟรีเลย
ไอ้เหี้ยไหนเขามีอาการวะไอ้เหี้ยไหนเขามีอาการวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้แต่ฟรีวิ่งน้ำควยนั่งหนากันไอ้เหี้ยมาให้มันถือว่าน้ำควยแล้วไอ้สัตว์นะเพื่อมันน้ำเหี้ยอะไรสัตว์ เปลืองกล่องตีแก๊งไหมไอ้เหี้ย
ไอ้แคทไอ้แคท แคท ไอ้แคทไม่ใช่หรอก
ฟอร์มพระเอกแล้วนะไอ้เหี้ยฟอร์มแอคอะไรไอ้เหี้ยดูแอค
ไอ้แคทตายอยู่
เอาไปอะไรอะไร
กดขอพูดมาบับต่อ ไอ้แคทกดขอพูดมาบับต่อ
แอคเพื่อน
เอ็กโซดัส เลือด
ไปไหนไปไหนพวกที่ยังไม่ตายไปไหนพวกที่ยังไม่ตาย
ไปเร็วไปเอาดันไปชุบดันไปชุบดันไปชุบ
ตายห่าเยอะมาดิเคยมึงมาดิ
ไอ้ไอ้ควาย
นี่มาเปิดพวกกูต่อนะ
อีเกตไวเกิน ไวจริง ไวเกินอ่ะ เลยอ่ะ
ไอ้แคทกดพูดมาบัฟต่อกูหา
ข้างหน้าลั่นปะไฟหน้าหน้าเนี่ย
คันนึงเนอะ
มาแล้ว
มันมาแล้ว
แค่ปากแล้วมันล่วงหมดมันล่วงหมดวางข้างหลังแล้วก็มาตอดเลยมาตอดที่ประตู
เปลี่ยนฝั่ง
อะไร
มันล่วงหมดมันล่วงหมดเร็ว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 
เห็นเห็น
มาดิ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 
มาดิก็มาดิมาดิก็มาดิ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 ก็มาดิมาดิ มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่แพ้ไม่แพ้
พี่ชี สวย
เห็นเขาไหมเนี่ย
เอาชุบนะนะชุบเพื่อนหน่อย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 
อ่างเนี่ย ยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้ลงนะ
ปืนตรงกลางตัวนึงปืนขวาตัวนึง
อย่าลืม
พี่ปืนไม่ยิงแล้วเปลี่ยนไม้สามโลเหรอไม่ยิงแล้วเปลี่ยนไม้สามโลเหรอ เอ้าทำไมอะก็กูอยากเสือกทำไมกูอยากเสือกกูอยากเสือกทำไมทำไมเนี่ยทำไมอะทำไมอะก็กูอยากเสือกอะ กูอยากเสือกอะทำไมอะก็กูอยากเสือกไม่ได้เป็นเฮียมึงอะสิเฮียมึงอะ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 เฮีย
เป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรควายเป็นเฮียอะไรสัตว์
ควายมึงไอ้เหี้ยควายมึงไอ้เหี้ยควาย
ยาตรงนั้นมันแม่
ควายโคตรกากอ่ะโคตรกากอ่ะโคตรกากอ่ะโคตรกาก
กากจริงกากจริงกากจริงไอ้ควายดีแต่ปากไอ้ควายไอ้โง่
เพื่อนแล้ว
อะไรมึงมึงกดบอลทำไม
บ้านทำไม
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกดบอลทำไมแย่มึงกดบอลทำไม
ปืนปืนมา
ช่วยหลังบ้านได้ปะกลับไปช่วยหลังบ้านได้ปะ
ซ้ำเลยปะ
อีใครทราบถึงความกากมาเลยจนวันนี้เขาทราบกันหมดแล้วอีโง่อีกา
ผมเด็กกว่าพี่ด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยมึงมันหน้าจังอ่ะมึงมันหน้าจังอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอ
มากับกูต่อไปเหี้ยจบนี่มากับกูต่อปะ
ไอ้เหี้ยแก ไอ้เหี้ยแก
เป็นบ้าเป็นบ้า
ไอ้ควายทำอะไรมึงไอ้เหี้ย ไอ้ควาย
นี่เหรอมึงดูสภาพแก๊งมึงอะสภาพแก๊งมึงอะเป็นป้าสภาพแก๊งมึงอะเป็นป้าไอ้เหี้ย
สูนไอ้เหี้ย
ไข่ดีแดกไข่ดีแดกไข่สีโง่แดกไข่สีโง่อีควายแดกไข่สีโง่ไอ้เหี้ยไปเต่า
เป็นไหมล่ะแล้วกูเป็นไหมแล้วกูเป็นไหม แล้ว
เหี้ยกากชิบหายเหี้ยมึงก็ได้ไก่ไหวเลยไว้สัตว์แพ้แล้วแพ้อีกไอ้เหี้ยมึงอะเก่งแต่แก๊งแบบแก๊งแก๊งแบบไม่ไหวอะมึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ยมึงเก่งแต่พวกสล็อตไม่เต็มไอ้เหี้ย
ผู้หญิงไอ้ควย
อุ้ยเด้อเด้อพูดอย่างนี้มันก็
กาดไอ้เหี้ยนิ่มกว่าแก๊งหญิงล้วนอีกไอ้ควยไปทำแก๊งใหม่นะไปทำแก๊งหญิงที่แบบหญิงล้วนไอ้เหี้ยโคตรนิ่มไอ้สัตว์
สัตว์ สัตว์
เล่นกับสตาร์เลียนหญิงแม่งยังเล่นนานกว่านี้เลยไอ้เหี้ยมึงอย่างกากอะกูบอกให้
แก๊งกากไอ้แก๊งกากตายหายหมดแก๊งกากไอ้ควายไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่
ชอบไปจูดี้อ่ะ
จริงอะยูมิ วงนู้นมีอะไรกันวงนู้นมีอะไรกันวงนู้นมีอะไรกัน
มาข้างหลังบ้านมันอะ
ไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้ควายแพ้ผู้หญิงไอ้เหี้ยโง่
แล้วมึงเรียก
ตำรวจมา
โง่
ตำรวจมา
มึงรู้จัก
ตำรวจมา ตำรวจจะรวบ
จูดี้หูดับจับเลยว่ะ
ที่คิดโดนรวบ
โดนอะ
อุ้ยเพื่อนโดนรวบเยอะมาก พี่ยูมีก็โดนไอพี่โดน
ไม่ด่าค่ะพี่ตำรวจ
พี่ยูมีก็โดน
ยูมีโดน
รถเฉย
แล้วปิดวงเอพี
รวบเลยค่ะ
พี่หนูออกไป
ไม่เห็นอะไม่เห็นว่าใครยิงแต่เป็น BBB ยิงมา
ฮะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีใครยิงนะคะพี่ตำรวจ
ใช่ใช่
พี่ตำรวจไม่มีใครยิงนะคะ
อะไรเอ่ย
ใครใครยิงเหรอคะพี่ตำรวจไม่มีนะ
ปืนหนูอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย
ปืนปืนอยู่หลังบ้านกันหมดเลยค่ะพี่ตำรวจ
ใช่ค่ะพี่ตำรวจ
ไม่ ไม่น่าจะยิงถึงนะคะ
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิตตันเอาหลักฐานให้
ว่าแต่คุณตำรวจล็อกมือทำไมคะจะมาเอารถไม่ได้จะมาด่าใครนะ
ด่าครับเมื่อกี้
คิตตันด่าคนเดียวค่ะคิตตันด่าค่ะ
แต่ผมไม่ได้ด่าใครเลยครับ
พี่นิลาพี่ชิพี่อารุออกมา
ตัดได้เลยค่ะ
ไปเหี้ยไปไปท่องบนขยะดีกว่าไอ้เหี้ยไปไปไป
หารถตัวเองไม่เจอ
ไอ้ใหญ่ใหญ่ไอ้ใหญ่ใหญ่
อ้าวพี่ตำรวจค่ะพี่ตำรวจค่ะหัวฟ้าเมื่อกี้
กูหารถไม่เจออ่ะ
ไม่จับเขาหรอคะ
ไม่จับเขาหรอคะหัวฟ้า
ทำไมหรอ อันนี้จะมาเอารถก็โดนจับ
พี่ตำรวจไม่จับเขาหรอคะ
รถไม่เจอตอนเนี้ยตอนเนี้ย
พี่ว่าไงครับว่าไงครับ
เฮ้ย
ว่าไงครับพี่
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันได้ยินเขาเขาพูดว่าเอาป้าไอ้สัตว์อะ
แล้วตำรวจไม่จับเขาวะ
จับหรอ
อ่ะผมผมไปด่าพวกพี่เขาตอนไหนเหรอครับพี่ผมเอ้ยเพื่อนเราไปด่าเขาตอนไหน
อยาก เสวนาด้วยพี่เดินออกมาแล้วเด้อ
ก็เดินไปดิรอจู
หาอยู่ครับพี่ตัวเดียวตัวเดียวหาอยู่ครับพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวครับหาอยู่ครับตัวที
เออก็เหมือนพวกไม่มีตาจูงไอ้เหี้ยเออนี่คืออะไรเนี่ย
ไม่แซงกันแล้วนะ
ค่ะ
บอกมันก่อน
เฮ้ยแต่ว่าแบบแบบไอ้คนเมื่อกี้มันมูดไปว่ามันเสียงแบบ
ไปพี่เชิญเบบี้บีไม่โกรธนะ
ตำรวจตำรวจครับมีคนตำโมจิ
ตกใจหมด
ตำรวจผมได้ยินตำรวจผมได้ยินเสียงคนตำโมจิอะ
เพื่อนอย่าแซวเขานะไม่เขาแพ้เขาก็เสียใจ
ใครแอบโกรธไหม
ตำรวจผมได้ยินเสียงคนตำโมจิ
ตำโมจิคืออะไรหรอ
มีใครแอบโกรธหรอ
ไม่ตำตำโมจิแปลว่าอะไรอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อเนี่ยนะ
เมื่อกี้เขาพูดเมื่อกี้เขาพูด
มารับบินกันก่อนเลยเหมือนเมื่อกี้ฝั่งเบบีมีบัฟตอนหมอชุบกับบัฟตอนขึ้นรถสองเหตุ ฝั่งทีเด็ดมีไปสวนกับเขาตอนที่จะขึ้นรถด้วยเหตุหนึ่ง
ฝั่งผมสวนอะสวนยังไง
มีไหมมีไม่รู้ไม่รู้แล้วมี
ที่ที่เด็ดเปิดด้วยซ้ำค่ะพี่ต้าจริงหนูหนูสอดอยู่ตั้งนานแล้วไม่มีไม่ได้ค่ะมันจริงๆคนพูดมันรู้อยู่กับใจอยู่แล้วถ้าพูดตามตรง
เพื่อนผมพูดพูดในวอลอย่างเดียวครับพี่ตา
อุ้ยชาวติ้งเชียวนะพี่ชาย
เอาอีกละมุกเดิมๆพูดในวอเนี่ย
พูดในวอแต่ด่ามาเยอะเลยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใจเย็นใจเย็น
เอาฝั่งทีเด็ดมารับบิน
น่าจะจบไม่สวย น่าจะจบไม่สวยนะ ไปกันต่อ
แม่งไม่แมนเลยวะเหี้ยทำแต่ไม่ยอมรับ
อ่าทีนี้โอ้โหมาทำมันเดือดกันขนาดนั้นน่ะเคลียร์กันไม่ลงก็เหรอ อันนี้แพ้เหรอ
ไม่นะคะพี่ต้าหนูเฉยๆมากเลยก็เล่นกันปกติ
ทีเด็ดนี่แพ้หรือช้ำมิดนี่
เปล่านะครับผมชิลครับ
หมาพี่ผมก็ไม่รู้ว่าแผลหรือเปล่าแต่ผมชิวอ่ะ
ผมชิวพี่เขาเยอะ
ขนาดชิวแล้วเนี่ย
ด่าด่าตามภาษาสตอรี่
ลงเกมมาลงเกม
ใช่ค่ะพี่ต้าสนุกสนุกดี
ขนาดชิว
แต่แบบว่า
ขนาดชิว
แก้อะไรอย่างงี้ก็ต่อได้นะคะถ้าพูดตาม
ชิลครับพี่ต้า
ได้ทั้งคู่ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยพอพอ
ขนาดชิวนะเนี่ย
อ่าเคลียร์เคลียร์เงินเคลียร์เงิน
ดูนะเรามือกันเลยก็ได้
แปดหนึ่งเก้าจ้า
โอเคงั้นก็ทีเด็ดรับโปรเทคไหมครับ
รับครับรับ
อ่ารับโปรเทคเก็บมาแล้วที่เหลือแยกย้ายเลย
ของจริงเขาไม่รับนะคะ
ในเกมแล้วกัน
ขอบคุณค่ะพี่ต้าขอบคุณค่ะพี่ต้า
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ต้า
ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่ต้า
สภาหน่อยได้ไหมครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
รับทำไมอ่ะ
เออพี่พี่หนูว่าชิลไป
ขนาดชิวแล้วเนี่ย